ใช้แรงงานคนน้อยแต่เร็วสุดๆ มาดูกันว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงกันค่ะ นี่คือเครื่องสกรีนมินิออโต้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบทำงานด้วยมอเตอร์เซอร์โวแม่นยำสุดๆ เริ่มตั้งแต่ระบบโหลดแก้วอัตโนมัติที่ทำงานต่อเนื่อง แขนกลลมดูดคอยจับชิ้นงานอัตโนมัติ และที่พิเศษสุดๆ มีระบบเก็บแก้วอัตโนมัติ ลดแรงงานคนไปได้เยอะมาก ก่อนเริ่มสกรีนจะต้องติดตั้งบล็อกสกรีน เตรียมหมึกให้พร้อม วางชุดจับยางปาดลง จากนั้นกดสั่งงานผ่านหน้าจอสัมผัสใช้งานง่ายสุดๆ เมื่อเครื่องเริ่มทำงาน แก้วจะถูกโหลดเข้ามาเอง ต่อแถวแบบนี้แขนกลจะดึงแก้วเข้าเครื่องทีละใบ ทีละ station ทำงานต่อเนื่องและรวดเร็ว โดยทั้งหมดนี้แทบไม่ใช้แรงงานคนเลย เครื่องมินิออโต้เครื่องนี้เร็วสุดๆ ทำความเร็วสกรีนได้สูงถึง 2,000 ถึง 2,600 ชิ้นต่อชั่วโมง อีกจุดเด่นของตัวเครื่องสกรีนมินิออโต้รุ่นนี้ยังสามารถสกรีนหลายรอบใบ สกรีนหน้าหลังได้ในครั้งเดียวแบบนี้เลย เมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกัน เพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้น แห้งทันที และเครื่องอบลมเย็นที่คอยลดอุณหภูมิชิ้นงานและหมึกสีให้เย็นตัวเร็วขึ้นในไม่กี่วินาที ก็สามารถหยิบจับสัมผัสลายสกรีนได้เลยแบบนี้ และพิเศษไปกว่านั้น เราได้เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีก โดยจะมีเครื่องนับแก้ว หรือเก็บแก้วอัตโนมัติพร้อมจัดเก็บชิ้นงานได้เลย สะดวกและประหยัดต้นทุนไปสุดๆ โรงงานและร้านสกรีนนิยมใช้สุดๆ ไปเลยค่ะ ท่านไหนสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้มาก่อน สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทนิจินจำกัดโทร 086-842-6859 หรือทักไลน์ @NIJINPROPAD